สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tech Tips and Fix นะครับ ด้วย Galaxy Z Flip สี่ รุ่นนี้นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นาน มีฟีเจอร์ออกมาเยอะแยะมากมายเลยครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำสองฟีเจอร์ใหม่นะครับ ที่อยู่บนหน้าจอภายนอกอันนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่า สอง ฟีเจอร์นั้นจะช่วยให้การใช้งานในชีวิตประจำวันของเรานั้น สะดวกสบายขึ้นได้อย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ฟีเจอร์แรกกันก่อนเลยนะครับผม ฟีเจอร์แรกนะครับก็คือการตั้งค่าโทรโดยตรงนั่นเองครับ หรือแปลง่ายๆก็คือเราสามารถที่จะตั้งค่านะครับ โดยการที่เพิ่มรายชื่อโปรดนะครับ ได้สูงสุดถึง สาม รายชื่อ ไว้อยู่ในหน้าจอภายนอกตรงนี้นั่นเองครับ เมื่อเราเพิ่มไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะโทรหาบุคคลที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งค่ากันดีกว่านะครับ ว่ามีวิธีการตั้งค่าอย่างไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าของตัวเครื่องได้เลยนะครับ เลือกไปที่หน้าจอด้านนอกนะครับผม เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ให้กดเข้าไปที่ widget นะครับ เราจะเจอกับ widget ที่เขียนว่าโทรโดยตรงอันแรกเลยนะครับ ให้เราเปิด Toggle Switch ให้ on เอาไว้อย่างนี้นะครับ เมื่อกด Toggle Switch on แล้วเนี่ย ให้กดเข้าไปที่หัวข้อโทรโดยตรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะพบกับรายชื่อในเครื่องของเราเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยครับ ทีนี้นะครับให้เราเลือกนะครับเข้ามา สาม รายชื่อนะครับ เพราะว่าหน้าจอด้านนอกนั้นจะสามารถจะแสดงสูงสุดได้ถึง สาม รายชื่อนั่นเองครับ เมื่อเราเพิ่ม สาม รายชื่อเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้กดปุ่ม back กลับออกมานะครับผม เพื่อเป็นการบันทึกในส่วนของรายชื่อที่เราเพิ่มเข้าไปนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายชื่อที่เพิ่มเข้าไปนั้น เพิ่มเข้าไปที่หน้าจอภายนอกหรือเปล่านั่นเองครับ โดยการทำปิด Galaxy Z Flip นะครับ แล้วก็เลื่อนไปยัง widget ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ถ้าขึ้นมาเป็น สาม รายชื่อแบบนี้แล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนั่นเองครับผม แล้วก็สำหรับฟีเจอร์ที่สองนะครับ ก็คือการตอบกลับข้อความแบบรวดเร็วนั่นเองครับ โดยปกติแล้วนะครับ Galaxy Z Flip นั้นเมื่อเราได้รับข้อความก็จะแจ้งเตือนที่หน้าจอภายนอกตัวนี้ด้วยเช่นกันใช่ไหมครับ แต่ทีนี้นะครับในบางสถานการณ์นั้น ถ้าเราอยากที่จะตอบกลับข้อความที่เพื่อนของเราทักมาเนี่ยครับ เราก็สามารถที่จะตอบกลับได้รวดเร็วผ่านตัวหน้าจอภายนอกได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเปิดเครื่องแล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันเพื่อตอบเลยนะครับ เพราะว่าในบางสถานการณ์นั้นเนี่ยเราอาจจะมีเวลาในการตอบน้อย หรือว่าอาจจะติดธุระบางอย่างอยู่ แต่ว่าต้องการจะตอบแต่จะตอบแบบด่วนเนี่ยทำยังไงนั่นเองนะครับ เราก็สามารถที่จะตอบกลับผ่านตัว notification ที่อยู่ที่หน้าจอภายนอกตัวนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตอบกลับแบบรวดเร็วกันดีกว่านะครับ ว่ามีวิธีการยังไงกันบ้างนะครับ ให้เราปัดไปที่หน้าจอด้านซ้ายนะครับผม เราก็จะเจอกับ notification เข้ามาแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เรากดเข้าไปที่ข้อความที่เราได้รับมาได้เลยนะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับว่าเมื่อเราเลื่อนไปด้านล่างเนี่ย เราจะพบกับข้อความสำเร็จรูปทั้งหมดนะครับ จะมีประมาณว่าใช่ ไม่ใช่ ใกล้จะถึงแล้วขอโทษประมาณนี้ครับเป็นข้อความสำเร็จรูปที่ใช้ได้ในหลากหลายสถานการณ์นั่นเองครับแต่สำหรับท่านใดนะครับที่ดูแล้วว่าข้อความสำเร็จรูปนั้นไม่ตรงกับสิ่งที่เราจะต้องการที่จะตอบกลับไปเลยนะครับให้เรากดไปที่ตัวรูปไมโครโฟนนะครับผมตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับจะเป็นไมโครโฟนที่จะแปลงนะฮะตัวนี้เลยเป็นตัวไมโครโฟนที่จะแปลงคำพูดของเราเนี่ยให้กลายเป็นตัวอักษรตัวพิมพ์ให้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าจะมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับก็คือว่าต้องเป็นคำพูดที่เป็นภาษาอังกฤษเขาถึงจะแปลงได้นั่นเองนะครับตรงนี้ยังไม่รองรับในส่วนของตัวภาษาไทยนั่นเองนะครับและนี่ก็คือสองฟีเจอร์ใหม่นะครับที่อยู่บน Galaxy Z Flip สี่ ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยให้การใช้งานในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบรายการนะครับสามารถติดตามได้ผ่านช่องทาง Samsung Members ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ